ค่ะพี่น้องมื้อนี้มีเรื่องเล่าของหัวหน้าวงเสียงวิหคค่ะ ที่ยายสิทธิ์สินำมาเว้ามาคุยสู่พี่สู่น้องฟังในมื้อนี้นะคะ นั่นก็คือบอสนกพงศกรค่ะ ยายสิทธิ์เข้าไปเลื่อนไปเห็นโพสต์ใน TikTok ค่ะพี่น้องค่ะบอสนกพงศกรค่ะ ได้ออกมาเว้า ถึงความรู้สึกนะคะ แล้วรู้สึกว่ายายสิทธิ์เบิ่งแล้วอ่านแล้วรู้สึกว่ามันจริงกินใจไหมคะพี่น้อง มันจริงใจแล้วก็เป็นคำเว้าที่ถือคัดสรรออกมา สมแล้วกับเพิ่นเป็นผู้นำองค์กร ค่ะ แล้วยายสิทธิ์ก็อยากออกมาเว้าถึงผู้ชายคนนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบว่าบอสนกพงศกรเป็นคนที่มองโลกในขั้วบวกเสมอ ค่ะ นั่นก็คือคงสิมีข้อความ จาก FC บ่รู้ว่าสิเป็น FC ที่ติดตามจริง ๆ หรือ FC ที่แบบว่า เพิ่งจะติดตามรู้จริงซ้ำใดบ่รู้จริงซ้ำใดประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็นเพิ่นโพสต์บอกว่า น้องอายมีคนรักหนูมากนะลูก แค่ข้อความที่ทำให้หนูรู้สึกแย่ อย่าใส่ใจนะ หนูต้องแข็งแกร่ง เข้มแข็งอยู่ในวงการนี้ให้ได้ แฮชแท็กกำลังใจที่ FC ส่งมาให้หนูเยอะมากนะลูก ปลออยากให้หนูเห็นกำลังใจจาก FC ที่รักหนู นี่ค่ะพี่น้อง เป็นข้อความที่บอสนกพงศกรเพิ่นได้ออกมา โพสต์ลงใน TikTok นะคะพี่น้อง แล้วที่ยายศรีสินำมาเว้าอยู่นี่ก็คือเป็นคำเว้า ของบอสนกพงศกรพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่า อ๊ะอายนะ บางเทื่อ การว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยนะคะเด็กน้อยก็คือเด็กน้อย แต่ว่านกพงศกรเพิ่นก็ได้ออกมา เว้า การที่เพิ่นเป็นผู้นำองค์กร ต้องดูแลคน200 300ชีวิต ต่างพ่อต่างแม่ร้อยพ่อพันแม่ ที่เพิ่นสามารถว่า ดูแลได้นั่นแหมพี่น้องเพิ่นสิอบรมแล้วเพิ่นก็สิคอยแนะนำ บอกน้องๆพี่ๆแม่ๆในวงของเพิ่นว่าสิ่งใดที่ควรสิ support หรือว่าควรที่สิดูแลน้องได้นะคะน้องอ๊ะอาย คือตอนนี้นะคะอ๊ะอายสกุณาพรน่ะ บอสนกเพิ่นรับเป็นลูกของเพิ่น100%ค่ะ แล้วบอสนกเพิ่นบอกว่าถึงนกจะไม่มีเมีย แต่นกก็สามารถมีลูกได้ ค่ะ คือเพิ่นรับน้องอ๊ะอายเป็นลูก บุญธรรมของเพิ่นอย่างเป็นทางการ แล้วเพิ่นก็ดูแลแบบลูกจริงๆ บางครั้งค่ะ การแสดงของ น้องนะคะ เด็กน้อยก็คือเด็กน้อยค่ะพี่น้อง บางเทื่อคำเว้าคำจาหรือการละเล่นของน้อง คือบางเทื่อน้องก็ตามประสา แล้วคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่ควรว่า สมควรบ่ที่สิไปว่าน้องอายุส่ำนี้ ซึ่งบางเทื่อมันก็เป็นคำเว้าที่เด็กน้อยทั่วไปเขาเล่นกันน่ะบ่ฮู้ว่าเว้าสิ่งนี้คำนี้ออกไปต่อสาธารณชน ออกไปในไลฟ์นี้ออกไปในจุดนี้สิมีผลเสียอิหยังน้องยังบ่คำนึงเด้พี่น้อง เด็กก็คือเด็กค่ะพี่น้องคะเด็กก็คือเด็กค่ะ ถ้าเฮาฮู้ว่าเฮาเป็นผู้ใหญ่พอน่ะเฮาก็ต้องคำนึงล่ะค่ะพี่น้องคะว่า สมควรบ่ที่เฮาสิเอาคำเว้าเด็ก หรือว่าเอาการแสดงของเด็กน้อยแค่10กว่าปีนี่มาเป็นประเด็นค่ะ คิดเบิ่งก่อนค่ะ การที่ว่าเด็กผู้หนึ่งที่บางเทื่อน้องก็เต็มที่อยู่เด้ค่ะ กับการแสดง เสียงร้องน้องอ่ะตามที่เห็นนั่นล่ะพี่น้องเอ้าคือบ่ต้องเว้าอีหยังมากบ่ได้ไปบ่ต้องว่าไปย่องไปอวยไปมโนว่าน้องเก่ง100%แบบนั้นก็บ่ได้ว่าแบบนั้นนะคะ แค่ว่าน้องอ๊ะอายนี่เป็นเด็กที่มีความสามารถและก็มีความเก่งเกินเด็ก 11 ขวบส่ำนั้นค่ะ ค่ะ เพราะว่าน้องที่ว่ามีความสามารถก็คือจากที่เราเห็น น้องสามารถร้องเพลงจำเนื้อเพลงได้ ร้องเพลงได้ ร้องเพลงเสียงไหลแน่บ่ไหลแน่มันเป็นธรรมดา มันเป็นธรรมชาติของศิลปินนะคะ บางคนก็ว่าเสียงไหล พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยส่ำนั้นเว้าแต่ยายสิทธิ์เฒ่าปานนี้บางเทื่อยังเว้าบ่ถ่องอยู่นี่พี่น้องเว้าซื่อๆนี่บ่ได้ร้องเพลงพี่น้องลิ้นมันยังพันกันอยู่ค่ะพี่น้อง นี่มันก็คือคนหันเฮาสิมองโลกสวยน่ะ นี่มันคือคน แล้วบอสนกเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นสิคอยสอนลูกตลอด สอนลูกสาวเพิ่นตลอดว่าแบบนี้ไม่ได้นะคะ แบบนี้ได้นะคะลูกค่ะ เพิ่นก็คอยประคับประคองคอยสอนคอยบอกคอยทนุถนอมไปค่ะ ตามที่เห็นมาตามที่กระแสที่ยายสิทธิ์เฮ็ดข่าวแล้วก็นำเรื่องราวของพ่อลูกคู่นี้มีแต่ภาพที่น่ารัก มีแต่โมเมนต์ที่น่ารัก เห็นแล้วอดบ่ได้ที่ต้องเบิ่งไปยิ้มไปเด้ค่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งพ่อลูกคู่นี้หรือว่ายายสิทธิ์มักบ่ยายสิทธิ์มักค่ะ แต่ว่าคนบ่มัก เปิดขึ้นมาเห็นพ่อลูกคู่นี้เบหน้าเด้ค่ะพี่น้อง นั่นเป็นหยังคือบ่มักแหมคนนั้นบ่มักคันบ่มักเลื่อนผ่านไปเลย เลื่อนผ่านไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปใส่ใจการกระทำของเขาหรอกว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเขาทำอะไรเขาไปไหนเขาทำอะไรอยู่ นั่นคือคนบ่มักนะคะบ่ต้องไปสนใจค่ะแล้วบ่ต้องเอามาโพสต์ลงที่แบบทำให้เด็กน้อยผู้หนึ่งรู้สึกแย่ เด็กน้อยส่ำนี้ก็สามารถคือเล่นโซเชียลเป็นแล้วนะคะ เล่นเฟซบุ๊กเล่นหยังเป็นแล้ว สามารถเข้าไปอ่านข้อความที่ผู้ใหญ่ผู้หนึ่งโพสต์ลงไป แล้วถ้าน้องเข้าไปเจอโพสต์ที่มันแย่ล่ะคะพี่น้อง ความรู้สึกน้องก็ ขนาดเฮาเป็นผู้ใหญ่ ถ้าไปเจอคอมเมนต์ที่มันแรงไปเฮาก็ตั้งรับบ่ทันเด้ค่ะพี่น้อง นี่เด็กน้อยอายุส่ำนี้ ถ้าเขาเห็นแล้วเขาก็สิมีความรู้สึกเสียกำลังใจค่ะก็อยากฝากไปหาคนผู้ใหญ่หรือว่า FC ที่อยากส่งเสริม อยากสนับสนุน อันนั้นบ่ได้ไปบอกยากดอกค่ะ ค่ะ แค่รู้ว่าวันที่ 5 ตุลานี่ มื้ออื่นนี่ เพลงน้องอ๊ะอายสิออกมาฟังนำกันทั่วโลก นั่นส่ำนั่นเพิ่นกะเพลงของน้องอ๊ะอายนะคะ วันที่ 5 ตุลาคือมื้ออื่น มื้อนี้วันที่ 4 ค่ะ แล้วพร้อมแล้วค่ะสำหรับเพลงน้องอ๊ะอายสกุณาพร คนใดที่สนใจติดตามแล้วก็ฮักแพงอีหล่าลูกพ่อจ๋าค่ะ ลูกพ่อนกพงศกร น้องอ๊ะอายสกุณาพร เตรียมปั่นวิวกันได้เลยค่ะ มื้ออื่นเช้า 9 นาฬิกา เตรียมโตพบกับน้องอ๊ะอายสกุณาพร แล้วก็ให้กำลังใจเด็กน้อยผู้นี้ไปพร้อมๆ กันค่ะ ค่ะ สรุปคลิปนี้ก็คือยายสิทธิ์อยากสิออกมา อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC เมตตาสงสารเด็กน้อยผู้หนึ่งที่มีความพยายามตั้งใจอยากรักอาชีพนี้ไหมคะ รักอาชีพหมอร้องหมอลำ แต่ว่าน้องก็ยังเป็นเด็กน้อยค่ะ ผิดพลาดนิดๆ หน่อยๆ เฮาก็มองไป แม่นน้องร้องเพลงผิด ยายสิทธิ์ก็ยังมักเลยพี่น้อง ยายสิทธิ์ว่าถือเป็นธรรมดาของคนทำงาน มันต้องมีการผิดพลาดนะคะ ค่ะ กะ แต่ว่าน้องอ๊ะอายนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว สุดยอดมากๆ ของเด็กอายุแค่นี้ บ่ว่าสิร้องสิลำสิเฮ็ดหยังน้องเฮ็ดเป็นหมด ฮู้จักฮอดมุมกล้องพี่น้องค่ะ นี่คือคนที่มัก เบิ่งมุมใดก็มักหมด ยายสิทธิ์แล้วมักบอสนกกับน้องอ๊ะอาย ก็เลยเบิ่งจั่งใดก็มีความสุขค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ